ยังสูสีไหมเนี่ย บล็อกดีขาดีขาดีไม่โดนสเต็ปเข้าที่สอนเมื่อกี้เนี่ย สเต็ปเข้าสเต็ปออกจากระยะ สากลเนี่ยเราต้องเป็นสากลแท้ โป๊ะไป โดนใช่ไหม ใหม่ได้หนึ่ง ลูกชัดเจนนะ ถอยถึง ปั๊บปั๊บปั๊บ พอยคนละพอยโดนทั้งคู่ น้องใหม่นำอยู่หนึ่งแต้ม โอ้เอากันแล้วพอย ซ้าย เอากันแล้วนะ ไม่รู้ใครจะได้ร้อยได้10มีในรถเสียหมด ไม่รู้ โอ้พอย โดนลูกขวาโอ้เฮขวา น้องปั้นนำ โป๊ะติดศอกไม่โดนยังนำอยู่แต้มหนึ่ง ชัดเจนเลยโป๊ะถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเนี่ย โป๊ะไม่ชัดเจน ศอกติดศอก ติดศอกไม่ได้แต้ม ติดบล็อกไม่ได้ โป๊ะบล็อกติดบล็อกไม่ได้ ฝ่ายแดงนำหนึ่งแต้ม โอ้โอ้ให้ขวาเข้าพอยสองแต้มโอ้ให้ขวาเข้า โอ้ติดไหลไม่เข้า โอ้ยขวาไม่เข้าติดไหล โอ้เอาเข้าพอย2-1โอ้เข้าพอยสองเท่า เอากันแล้วเอาตายแล้วเว้ย เอากันเลยเนี่ย คู่นี้เปลี่ยนทุกทีโป๊ะ
เสีย200
โป๊ะเข้าพอย หนึ่งพอย ปั้นนำหนึ่งนะ ขวาเข้าเมื่อกี้ โป๊ะพอยเข้ากันแล้วโดนฮุกซ้าย ไม่รู้ ต้องระวังตัวดีๆพอย มากลับไปนำอีกหนึ่ง ไม่เข้า โป๊ะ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  โป๊ะโป๊ะทั้งคู่โดน คนละพอย คนนำยังเสื้อแดง นำอยู่หนึ่งเอง โป๊ะไม่เข้าโป๊ะไม่เข้า โอ้เฮไม่เข้าทั้งคู่ เข้า โป๊ะไม่เข้าสามหมัดไม่เข้า โป๊ะ โป๊ะเข้าลำตัว body shot เข้า point สอง ไม่รู้ ที่เสสอนไปสอนเข้ากันทุกคน เว้นจะไม่มา โป๊ะโป๊ะ point แดงนำ2 2-1 เงินตามมาแล้ว โป๊ะโดน point เข้าสองเท่าแล้ว เอาแล้วสองเท่าแล้วตอนนี้ โป๊ะติดนวม โป๊ะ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 เอา point หมัดขวาตรง point แดงนำกลับมานำหนึ่ง